สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ครับ
เชิญเชิญเลยค่ะ
ผมนะครับสตีฟจาก Microsoft นะครับ หรือว่าอังกฤษนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตอนนี้สไลด์ของเราขึ้นมาแล้วนะฮะ <coughs> โอเคครับ ทุกท่านครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาก่อนได้นะครับ หลังจากที่พูดไปในช่วงแรกเนาะวันนี้แล้วก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งเทรนด์เทคโนโลยีในปัจจุบันนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวดูในคอมเมนต์นิดนึงนะฮะคอมเมนต์เมื่อกี้ใครพูดถึง เอ ไอ ยังจำกันได้ไหมครับ หรือว่าคนที่อยู่ในช่วงเช้าของอ่าในช่วงบ่ายบ่ายสองนิดๆที่ผ่านมาหนีเราไปหมดแล้วฮะคาดว่าทุกคนน่าจะยังอยู่นะครับ ก็วันนี้นี่ฮะอย่างที่พูดไปในช่วงแรกๆเนาะเดี๋ยวกลับย้อนเวลากลับไปอีกทีละกันคิดว่าเหตุการณ์ในช่วงบ่ายสองไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่เลยนะครับ วันนี้ผมนะครับจาก Microsoft จริงๆก็เรียกได้ว่าเรามาพูดถึงเทคโนโลยีในปัจจุบันละกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจมาก แล้วก็ทุกวันนี้ฮะต้องบอกว่าในทุกข่าวเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งแน่นอน Microsoft เราอยู่ในอีกหนึ่งบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะฮะวันนี้แน่นอนว่าอยู่ในเทรนด์ด้วยนะครับ เอ ไอ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดและเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Microsoft เราร่วมลงทุนใน เอ ไอ ด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะทราบอยู่แล้วเนาะรวมถึงท่านอื่นที่พูดในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีพูดถึง เอ ไอ กันมาบ้างแล้ว ผมจะมาย้ำอีกครั้งแล้วกันนะครับ ว่า เอ ไอ มีสิ่งสำคัญหรือว่ามีประโยชน์อะไรกับทุกคนบ้าง เพื่อที่จะนำไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้นะครับ อันไหนคิดว่าตอบโจทย์ อันไหนคิดว่าชอบนะครับ คุณสามารถแคปหน้าจอแล้วไปลองเล่นกันดู ส่วนวันนี้นะครับ ก็จะพาไปดู เอ ไอ ที่เปิดให้ใช้ฟรีและให้ทุกคนได้ลองใช้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะ <coughs> ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนอาจจะมีความกลัวในก่อนหน้านี้เนาะถ้าเราพูดถึง เอ ไอ นะฮะ ทุกวันนี้ เอ ไอ ฉลาดขนาดไหนแล้ว มีใครพอทราบบ้างไหมครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ว่าใครถ้าพูดถึง เอ ไอ มีอะไรที่คุณยังกังวลหรือว่ายังทำให้ไม่ต้องการที่จะใช้ เอ ไอ บ้างครับ มีไหมฮะ จากข่าวล่าสุดนะครับที่ฟังมานะครับ เอ ไอ วันนี้สามารถตัดต่อวิดีโอและทำเป็นวิดีโอเลียนแบบได้นะครับ สามารถเปลี่ยนเสียงของคุณนะครับ และให้อ่านตามสคริปต์และให้ปากคนในวิดีโออ่ะอย่างเช่นเนี่ยที่ทุกคนเห็นวิดีโออยู่ตอนเนี้ยถ้ามีคนแคปหน้าจอนี้ไปนะครับ แล้วไป generate โดย เอ ไอ ขึ้นมา ผมสามารถพูดอะไรก็ได้ตามสคริปต์ที่คุณต้องการได้เลย แค่นี้เอง ซึ่งพวกนี้ เอ ไอ สามารถทำได้นะครับ ส่วนต่อมานอกจากมีโทษแล้วนะครับ ประโยชน์คืออะไรครับ เอ ไอ คือหนึ่งในตัวช่วยที่ทำให้คุณมีผู้ช่วยในการดำเนินธุรกิจต่างๆด้วยนะครับ มีใครเคยใช้ เอ ไอ ในการทำงานในธุรกิจวันนี้ไหมครับ เอ ไอ โกหกแบบเนียนๆได้แล้วนะครับ โอ้โห สุดยอด แสดงว่าแต่ละคนมีประสบการณ์หรือว่านั่งฟังข่าวกันมามากแล้วนะครับ ทุกวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เอ ไอ หลาย ๆ ตัวนะครับ แน่นอนว่าฉลาดกว่าคนแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ คุณก็ต้องระวังดีๆ และพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับ เอ ไอ เพราะว่า เอ ไอ ยังอยู่ในเทรนด์กับเราไปอีกนาน และก็นานแสนนานเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ เอ ไอ นะครับ พยายามจะเข้ามาเปลี่ยนในการทำงานของคุณให้มากขึ้น อย่างเช่น เวลาคุณทำงานบริษัทหนึ่งคุณมี Data ขนาดใหญ่เลยนะครับ คุณจะต้องจ้างพนักงาน สี่ ห้า หก คนเพื่อที่จะวิเคราะห์ข้อมูลตัวนี้ออกมาเป็นสไลด์ แต่วันนี้ง่าย ๆ คุณแค่โยนไฟล์ Data ตัวนี้เข้าไปใน เอ ไอ นะครับ เขาจะมีการ generate หรือว่า summarize ข้อความของคุณ หรือว่า Data ของคุณออกมาเป็นไฟล์สรุปตาม prompt ที่เราใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เท่ากับว่าอย่างแรกนะครับ ก่อนที่คุณจะทำงานกับ เอ ไอ ได้ คุณจะต้องเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า prompt ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโจทย์นะฮะ ใครที่ดู session นี้จบแล้วนะครับ ไปศึกษาเรื่อง เอ ไอ และเรื่อง prompt ด้วยว่าเพราะสองอย่างนี้นะครับ จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะใช้งานกับ เอส เอ็ม อี ของคุณและทำให้คุณเข้าใจ เอ ไอ มากยิ่งขึ้นครับ มีใครใช้ เอ ไอ generate รูปบ้างไหมครับในที่นี้ คุณรู้ไหมครับ generate generate รูปเป็นโลโก้ได้นะ ทุกวันนี้นะครับ ใครที่ทำ เอส เอ็ม อี ครับทำบริษัทต่างๆ ต้องการจะโปรโมทสินค้า เอารูปไปใส่ เอ ไอ ช่วยปรับแต่งให้คุณได้นะครับ เปลี่ยน background ได้นะครับ หรือว่าทำโลโก้ต่างๆได้นะอ้ามี gen เพลงด้วยใช่ฮะวันนี้ เอ ไอ gen เพลงได้แล้วนะครับ อย่าลืมไปลองเล่นกันนะครับ แล้วก็วันนี้ครับแน่นอนถ้าพูดถึง เอ ไอ นะครับ ก็จะมาแนะนำหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งวันนี้ เอ ไอ สามารถเข้าไปอยู่ในมือถือของคุณได้แล้วนะครับ กับตัว Copilot App Copilot App เป็นตัว เอ ไอ ที่ Microsoft มีการลงทุนไปกับตัว Open เอ ไอ นะครับ มีใครรู้จัก ChatGPT ไหมครับ วันนี้ ChatGPT ก็สามารถอยู่ในโทรศัพท์ของคุณผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Copilot ได้แล้วนะครับ ดาวน์โหลดได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ วันนี้ใครที่ยังไม่เคยใช้ของ Microsoft ก็ลองไปใช้ดูได้นะฮะ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกันหนึ่งเว็บไซต์นะครับ ชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ทำภาพโปรโมทสินค้าต่าง ๆ นะครับ หรือว่าทำเกี่ยวกับภาพ ไม่ว่าคุณจะต้องสร้างโลโก้ แก้ไขรูปภาพเกี่ยวกับสินค้าของคุณนะครับ และนำไปโปรโมทผ่านทั้งตัวเพจ Facebook นะครับ หรือว่า TikTok ไอ จี ต่างๆ คุณก็สามารถใช้ตัว generate รูปภาพจากตัว Microsoft Designer ได้ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะ เพราะว่าจริง ๆ ตัวเว็บไซต์ตัวนี้ Microsoft เรามีการลงทุนกับตัว OpenAI เนอะอย่างที่ทุกคนทราบนะครับ และเรานำตัวซอสของ OpenAI ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT นะครับ ตัว generate รูปภาพที่เรียกว่า DALL-E สาม ก็ใส่เข้ามาให้ในตัว Designer นะครับ วันนี้อยากให้ทุกคนไปดูนะครับว่า Designer น่าเล่นแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามีดีโอมีวิดีโอสั้นๆให้ดูนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งเว็บไซต์ที่ Microsoft ลงทุนเข้าไปนะครับ โอเค จากวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาของตัว designer dot microsoft dot com นะครับ อย่างแรกเลยคุณสามารถแก้ไขรูปภาพได้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ รวมถึงทำตัวคอนเทนต์ create รูปต่างๆ ให้ตรงกับสเกลของโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ prompt อย่างที่บอกนะครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ภาษาอังกฤษแล้วนะ อย่างตัวอย่างที่กดขึ้นมาที่หน้าจอที่ทุกท่านเห็นนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ และเราสามารถ edit เพิ่มเติม หรือว่าแก้ไขรายละเอียดรูปภาพได้ ตัวนี้จะเป็นการเลือกตัวสเกลของรูปภาพได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครต้องการ gen รูปนะครับ คุณสามารถสร้างรูปภาพหนึ่งรูปเพื่อนำไปโปรโมทได้นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาอะไรก็ไม่การลงทุนของคุณคือศูนย์บาทเลยนะครับสำหรับตัวนี้แค่คุณมีอินเทอร์เน็ตที่แรงจากทาง AIS ด้วยก็จะยิ่งดีเลยนะครับ สามารถ generate รูปภาพผ่านเว็บไซต์นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างรูปนะครับ หลายๆคนอาจจะมีมีข้อสงสัยเนาะว่ารูปทุกอย่างที่เรา gen จากตัวเว็บของ Microsoft เองนะครับ รวมถึงการ generate ข้อมูลต่างๆ จากทางเบราว์เซอร์ต่างๆ ที่ Microsoft เปิดให้คุณได้ใช้ฟรีนะครับ แน่นอนว่าลิขสิทธิ์ของรูปภาพทั้งหมดนะครับ จะอยู่กับผู้ที่ generate เลย เพราะฉะนั้นนอกจากคุณจะสร้างรูปภาพได้ฟรีแล้วนะครับ แก้ไขรูปภาพได้ฟรี รูปภาพนี้ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของคุณทันทีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าสำคัญมากเลยนะฮะ ต่อมาเรา generate รูปภาพแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าหลายๆคนที่ generate แล้วหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้จบไปแล้วกับภาษาไทย วันนี้เรามาใส่ภาษาอังกฤษนะครับ <coughs> ถ้าไม่มีเขียนบอกด้านขวานะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่านี่เป็นรูปวาดถูกไหมฮะ หลายๆคนอาจจะคิดว่านี่เป็นรูปภาพรูปถ่ายนะครับ ที่มีการปรับแต่งแต่จริง ๆ แล้วรูปนี้ generate ออกมาจาก เอ ไอ นะครับ โดยการใส่ prompt เป็นภาษาอังกฤษ หรือถ้าใครอยากได้เป็นรูปวาด เหมือนแบบเราจะเนียนเป็นจิตรกรหนึ่งคนนะครับ เพื่อที่จะไปเข้ากลุ่มต่างๆนะครับ คุณก็สามารถ create รูปวาดออกมาได้ด้วยนะครับ อย่างที่เห็นเนาะการใส่ prompt ตัวนี้ก็เป็นภาษาไทยนะครับ แน่นอนว่ารองรับภาษาไทยแน่แน่นอนนะฮะ มีคำถามมานะครับ ใช้เชิงพาณิชย์ได้ไหมอ๋อจริง ๆ นะครับ ในเว็บไซต์ตัวนี้ Microsoft ไม่ได้ล็อกว่าคุณจะนำรูปภาพนี้ไปใช้ในธุรกิจใดนะครับ แต่ว่าเวลา generate ออกไป แล้วถ้ามีการตรวจสอบรูปภาพนะครับ เราจะสามารถบอกได้ว่ารูปนี้ gen โดย เอ ไอ เพราะฉะนั้นการจะนำรูปไปใช้ safe ที่สุดของเรานะครับ เราต้องแจ้งทุกครั้งนะครับ ว่ารูปนี้ gen จาก เอ ไอ นั่นเองนะฮะเพื่อเป็นการ save ตัวเราด้วย แต่สามารถใช้งานฟรีได้นะครับ prompt prompt คืออะไรครับ prompt คือตัวที่เราจะไป search เพื่อที่ให้ เอ ไอ generate ข้อมูลตามคำสั่งของเรานะครับ ใช่ครับ นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องไปเรียนรู้กันด้วยนะครับ เพิ่มเติมสำหรับตัว prompt นะครับ <coughs> อ่า เดี๋ยวเราไปเร็วๆนิดนึงนะครับอ๋อช่องขอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าวันนี้มีสอบถามเข้ามามากเลยนะครับ มีเว็บสอนเขียน prompt ไหมจริงๆ ทุกวันนี้เนี่ยครับข้อมูลเกี่ยวกับ prompt จะมีช่อง YouTube ต่างๆ หรือว่า TikTok ต่างๆ เพราะว่าจริงๆ ตัวผมเองอะเข้าไปศึกษาดูข้อมูลประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะมีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการทำ prompt จริงๆ มันมี step การทำประมาณ สี่ถึงห้า step นะครับ คุณสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ เพราะว่าวันนี้การใช้งาน เอ ไอ ต้องบอกว่า prompt ค่อนข้างสำคัญนะครับ ส่วนการใช้งาน เอ ไอ เข้าไปในรูปนะครับ จะถูกแบนไหมจริงๆตรงนี้ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าแล้วแต่เว็บไซต์ว่าเขาอนุญาตให้เราใช้รูปจาก เอ ไอ ได้หรือเปล่านะครับ อ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับอีกหนึ่งโปรแกรมที่ generate รูปภาพให้คุณได้นั่นเองนะครับ ต่อมามาอีกหนึ่งอย่างนะครับ มีรูปภาพแล้วนะครับ วันนี้เรามีอีกหนึ่งตัวช่วยในการ create วิดีโอด้วยนะครับ ซึ่ง Microsoft ก็มีแอปพลิเคชันให้ได้ใช้ในคอมพิวเตอร์นะครับ ทุกวันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านยังคงใช้งานโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ โน้ตบุ๊กเองมีอีกหนึ่งโปรแกรมฟรีที่คุณสามารถเอาไปใช้ตัดต่อได้นะครับ บางคนอาจจะชินกับการใช้งานตัว CapCut ต่างๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ Microsoft มีหนึ่งโปรแกรมชื่อว่า Microsoft Clipchamp เป็นโปรแกรมใกล้เคียงกับโปรแกรมตัดต่ออย่างเช่น Adobe หรือว่า CapCut ที่ทุกคนใช้งานนะครับ แต่ว่าข้อดีของตัวนี้ก็คือ เราจะมีการ generate จากตัว เอ ไอ ให้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาวิดีโอ ไม่ว่าคุณจะเอาภาพต่างๆนะครับ จะจาก เอ ไอ generate หรือว่าการถ่ายรูปของคุณใส่เข้าไปในตัวโปรแกรมนี้ เขาจะมีการ generate ออกมาเป็นวิดีโอให้แบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ หรือถ้าเราไม่พอใจเราสามารถปรับแต่งหรือแก้ไขได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ Microsoft Clipchamp เปิดให้คุณใช้งานแล้ว และหลังจากนี้จะมีการอัปเดตตัว เอ ไอ ใส่เข้าไปให้เยอะขึ้นนะครับ แน่นอนว่าวันนี้เป็นโปรแกรมฟรีที่เอามาแชร์นะครับ และเป็น solution จาก Microsoft ด้วยอยากให้ทุกคนไปลองดูวิดีโอตัวอย่างกันสั้น ๆนะครับ อันนี้เป็นการใช้งานตัว เอ ไอ นะครับ ถ้าทุกคนเห็นจากด้านขวาเนาะเราจะมีอันนี้จะเป็นเขียน title นะครับ ว่าอยากได้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ ด้านขวาเขาจะมีการเลือกตัวรูปภาพนะครับ ที่ต้องการใส่เข้าไปที่ข้อมูลด้านซ้ายนะครับ รูปไหนที่ต้องการอย่างเช่น คุณถ่ายรูปมาทั้งหมด สาม รูปนะครับ คุณก็ลากรูปใส่เข้าไปที่วิดีโอที่ Clipchamp นะครับ เสร็จแล้วกด Get Start ตัวนี้จะเป็นเลือกสไตล์ของวิดีโอนะครับ คุณอยากได้สไตล์ไหน คุณก็กดสีเขียวด้านขวานะฮะ ถ้าไม่ต้องการก็กดด้านซ้าย ตัว เอ ไอ เขาจะมีการปรับแต่งวิดีโอของคุณนะครับ ตามสไตล์ที่คุณใส่เข้าไปนะครับ ถ้าทุกคนได้เห็นนะบอกได้เลยนะครับว่า Clipchamp เป็นการสร้างจาก เอ ไอ ที่ใช้เวลาแล้วก็ประหยัดเวลามาก ๆ เลยนะครับ แค่นี้ก็คือเสร็จแล้ว คุณก็จะได้วิดีโอดังภาพด้านขวานะครับ สามารถเอาไปใช้ต่อในการโปรโมทสินค้า ในการโปรโมทบริษัทรวมถึงไปใช้ในเชิงธุรกิจต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ Microsoft เปิดให้ทุกคนได้ใช้ฟรีแล้วด้วยนะครับ วันนี้ในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เข้ายังไงขอลิงก์หน่อยณตอนนี้นะครับ ยังเป็นโปรแกรมที่อยู่ในตัวเครื่องอยู่นะครับ อยู่ในคอมพิวเตอร์เนาะใครที่ใช้งานโน้ตบุ๊ก พี ซี นะครับ ที่เป็น Windows สิบเอ็ด ก็คือตัวล่าสุดแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับ ต้องดาวน์โหลดเพิ่มเติมจากตัว Microsoft Store นะครับ ล็อกอินด้วย Microsoft Account ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ อย่าลืมไปลองเล่นกันนะครับ ทั้งตัวเว็บไซต์การ generate รูป และก็ตัวตัดต่อวิดีโอที่เป็น เอ ไอ generate ให้นะครับ ต่อมาครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ Microsoft เองทุกคนน่าจะได้ใช้อยู่แล้ว แล้วในแพ็กเกจตัวนี้มีด้วยนะครับ กับตัวนี้ ชื่อว่า PowerPoint PowerPoint จริงๆ เรามีการใส่ เอ ไอ เข้าไปด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ทราบเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันนะ วันนี้ เอ ไอ ช่วยให้คุณปรับแต่งได้นะครับ ชื่อว่า Designer อยู่ในตัว PowerPoint นะฮะ ถ้าคุณเห็นจากวิดีโอนะครับ เขาจะมีการทำสไลด์มา ซึ่งการเรียงข้อมูลของสไลด์นะครับ จากตัวด้านซ้าย ทุกคนจะได้เห็นว่าสไลด์ไม่ได้ถูกจัดเรียงอะไรมาเลยนะครับ แต่สังเกตที่ด้านขวาดีๆครับ เดี๋ยวตัวอย่างเขาจะมีการคลิกออกมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำสไลด์ของคุณหลังจากนี้ก็จะมี เอ ไอ ที่ช่วยคำนวณต่างๆให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครต้องการทำ present หรือว่าเคยชินกับการใช้งาน PowerPoint อยู่แล้ว วันนี้ไปลองดูนะครับ PowerPoint ของคุณมี เอ ไอ ใส่เข้าไปเลยด้วยทำให้การสร้างสไลด์ต่างๆ สร้างคอนเทนต์ต่างๆ ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเนาะ ตัวนี้เขาจะคำนวณทุกสไลด์จาก เอ ไอ ทั้งหมดนะครับ การสร้างสไลด์ก็จะทำได้แค่ไม่กี่คลิกเอง ปกติถ้าใช้เวลาทำสไลด์ออกมาได้หน้าตาแบบที่ เอ ไอ ทำให้เราจะอาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบ นาทีหรือว่าต่างๆ นานาตามความถนัดของแต่ละคนนะครับ แต่ต้องบอกว่าวันนี้คุณไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยนะครับ มีแค่ข้อมูลรูปภาพนะครับ มีแค่ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่คุณต้องการทำนะครับ เอ ไอ คำนวณให้หมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มี เอ ไอ ใส่เข้ามาแล้ววันนี้นะครับ สุดท้ายครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวกับตัว Microsoft Office นะครับ วันนี้ Microsoft มีให้คุณดาวน์โหลด template นะครับ จะชื่อว่า Premium Template ก็จะเป็นคล้ายๆ template สำเร็จรูปนะครับ ที่ Microsoft เปิดแชร์ให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดฟรีด้วยในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ใครใช้ Excel อยู่นะครับ ต้องการใบเสนอราคา ต้องการสูตรคำนวณต่างๆ แต่ว่าเราไม่รู้จะสร้างอะไรหรือว่าไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับ Excel พื้นฐานนะครับ วันนี้มีดาวน์โหลดให้ฟรีแล้วนะครับ จะชื่อว่า create dot microsoft dot com นะครับ เป็นเว็บไซต์ของ Microsoft เอง แล้วก็เปิดให้ทุกคนได้ใช้งานฟรีด้วยนะฮะ มีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้งาน Excel Word PowerPoint หรือว่าตัวคลิปสั้นๆ ที่เป็น Clipchamp ก็มีให้เหมือนกันนะครับ สามารถดาวน์โหลดแล้วเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สุดท้ายครับ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งตัวที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือก่อนหน้านี้นะครับ Storage คือสิ่งสำคัญที่ Microsoft เล็งเห็นอยู่นะครับ และทุกวันนี้เราจะมีการให้ service ทางด้านนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเก็บข้อมูลต่างๆอะไรนะครับ ถ้าใช้แพ็กเกจของ AIS อยู่แล้วก็จะมีตัว service ที่เรียกว่า Microsoft OneDrive เก็บข้อมูลให้คุณด้วยนะครับ การเก็บข้อมูลต่างๆ ผ่านตัว Service OneDrive นะครับ อย่างแรกเลยคุณจะได้ความปลอดภัยแน่ๆนะครับ เพราะว่า Microsoft เป็นผู้ดูแลและก็ support ในส่วนนี้นะครับ ชื่อว่า Microsoft OneDrive เนาะสองนะครับ ตัว Account ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะล็อกอินในเครื่องไหนนะครับ ใช้งานได้ทั้งสมาร์ทโฟนนะครับ คอมพิวเตอร์ iPad iPhone คุณก็สามารถดาวน์โหลดได้ ข้อมูลทั้งหมดจะ sync ถึงกันทุกเครื่องนะครับ ไม่ว่าคุณจะล็อกอินทั้งหมดกี่เครื่อง คุณก็จะเห็น Data เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ สะดวกมากนะสำหรับใครที่ทำธุรกิจแล้ว มีแอดมินนะครับ มีคนดูแลร้าน มีคนดูแลเพจนะครับ หลายๆคนเนาะก็สร้าง Account ไว้หนึ่งอัน แล้วสามารถแชร์ข้อมูลให้ทุกคนเห็นข้อมูลเดียวกันได้เลย ถือว่าค่อนข้างสะดวกมาก ถ้าใครใช้งานร่วมกับตัว Office ต่างๆนะครับ ร่วมกับตัว service ต่างๆของ Microsoft ก็จะตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายครับเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งที่เราร่วมกับแพ็กเกจของทาง AIS นะครับ กับตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า service ทั้งหมดที่พูดมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ คุณจะได้ใช้ทั้งหมดพร้อมกันในตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint ที่มี เอ ไอ นะฮะ แล้วก็ Clipchamp ด้วย ก็จะมี template พิเศษที่คุณต้องจ่ายเงินเพิ่มปกตินะ แต่ว่าถ้าใช้ สามร้อยหกสิบห้า ก็สามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ วันนี้เร็วๆไปเลยนะครับกับ Microsoft วันนี้ครับ อัปเดต solution ให้ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติม อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับส่วนไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวส่งต่อกลับไปให้ที่ AIS นะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ คุ้มการรอคอย คือคนคอมเมนต์มาบอกว่าโหต้องปันใจจาก Canva มาใช้ Microsoft แล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณอังกฤษมากๆเลยนะคะ
ดีฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เมื่อกี้นะคะ หลายๆ คนน่าจะสนใจ Microsoft เยอะมากๆ ตอนนี้นะคะแพ็ค AIS นะคะ ก็มีแพ็กเกจ AIS All in One ค่ะ ที่เมื่อกี้ถ้าเกิดใครได้ฟังอายไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เป็นแพ็คที่เหมาะสำหรับคนที่เปิดร้านอาหารคาเฟ่หรือว่าร้านกาแฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นได้เราเตอร์ฟรี สอง ตัว หรือว่าได้ Microsoft นะคะ ฟรี ยี่สิบสี่ เดือนมูลค่า ห้าพัน กว่าบาท เหมือนเมื่อกี้นะคะ ที่เปิดเป็นตัว Drive ใช่ไหมตัวนั้นเนี่ยคือได้ฟรีถึงหนึ่งเทเลไบต์ใช่ไหมคะอ่าได้ถึงหนึ่งเทเลไบต์เลย แล้วนอกจากนั้นนะคะยังได้ฟรี mobile SIM นะคะ สามารถนำไปใส่กล้องได้ เอาไปใส่เป็นเบอร์เสริมได้หรือว่าใส่เครื่อง พี โอ เอส ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ